ถ้าพูดถึงความเก่าของผมก็คือเก่าพอตัวครับ เพราะแผนที่มันอยู่ในสมองอยู่แล้วครับอยู่ในหัวครับเรารู้ว่าบ้านนี้สั่งพระมาบ่อยเราก็ต้องระมัดระวังครับอย่าให้ของเขาหายครับหายเป็นเรื่องครับ ขี่จ่ายงานปกติเนี่ยครับลูกค้าก็โบกบอกว่า นึกว่าวินมอไซค์ครับวินไม่มีอะป้า <laughs> แถวนี้เดี๋ยวผมไปส่งก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปส่งพอดีทางผ่านผมพอดีฝนตกนะครับไม่รู้จะไปหลบฝนที่ไหนครับก็ไปหลบในบ้านร้างครับเข้าไปหลบมันก็น่ากลัวครับอยู่คนเดียวด้วยไม่มีใครข้างบ้านก็ไม่มี ครับผมชื่อนายปริญญาพาเมืองนะครับทำงานไปรษณีย์มา8ปีแล้วครับถ้าพูดถึงความเก่าของผมก็คือเก่าพอตัวครับ เทคนิคของผมนะครับการเห็นจ่าหน้าซองครับรู้เลยครับว่าบ้านนี้อยู่ซอยนี้ไปถึงบ้านจอดตรงเป๊ะเลยครับ GPS ใช่ไหมครับไม่พึ่งพาเลยครับเพราะแผนที่มันอยู่ในสมองอยู่แล้วครับอยู่ในหัวครับเราก็ใช้ประสบการณ์ครับความเก๋า ใช้ความชำนาญความแม่นครับเข้าซอยนี้ทุกวันทุกวันจนจำได้ว่าบ้านหลังนี้ อยู่ตรงนี้ครับผมก็จำตั้งแต่เขาเริ่มก่อสร้างเลยครับ จะเสร็จหรือยังจะมีของมาหรือยังคอยดูครับว่ามีหมู่บ้านเกิดใหม่อะไรประมาณนี้เราค่อยๆเข้าไปดูว่าพี่ตรงนี้สร้างอะไรเราก็ไปถามมาดูครับถ้าสมมติบ้านที่ไม่ติดบ้านเลขที่เราก็ต้องอาศัยจำบ้านที่ใกล้เคียงอะไรประมาณนี้ถึงจะมีถนนตัดผ่านมายังไงเราก็ต้องดูถนนมันเปลี่ยนครับแต่บ้านมันไม่ได้เปลี่ยนไปตามถนนเราก็ต้องอาศัยความจำก็คือ เราสามารถรู้ว่าบ้านนี้มีญาติพี่น้องอยู่ตรงไหนย้ายไปตรงไหนเราก็สามารถรู้ครับหรือเห็นกลางทางเราก็สามารถโบกรถจอดแล้วจ่ายเขาได้เลยครับครับความเก่าของผม วันนี้ก็ต้องมาดูงานก่อนมาดูว่ามีอะไรบ้างครับมีจดหมายมีกล่องมีซองแล้วก็ต้องเรียงตามจ่าหน้าที่เราจะต้องไปครับวันนี้2รอบครับเช้ากับบ่ายตอนเช้านี่จะเป็นของในกรุงเทพครับตอนบ่ายนี่จะเป็นของต่างจังหวัดที่เข้ามาครับอันแรกก็จะเป็นเสื้อผ้าครับเป็นของเล่นของชำร่วยอะไรพวกนี้ครับรองลงมาก็ พวกเครื่องรางพวกนี้ครับอันนี้เรารู้ว่าบ้านนี้สั่งพระมาบ่อยเราก็ต้องระมัดระวังครับอย่าให้ของเขาหายครับหายเป็นเรื่องครับของหายากเลยพวกนี้ ของที่ส่งยากที่สุดก็คือพวก ของรับประกันพวกมีมูลค่าอะไรพวกนี้ครับพวกทองพระเครื่องพวกนี้ครับบางทีเขาอาจจะไม่ได้ส่งเป็นแบบรับประกันมาอย่างเงี้ยเขาส่งมาแบบธรรมดาเราก็ไม่รู้แต่เราข้างในเรารู้ว่าบ้านนี้ของสำคัญเราก็ต้องระมัดระวังพิเศษเอาไว้ลึกๆของกินผลไม้อะไรพวกนี้ครับก็ต้องโทรเช็คกับลูกค้าก่อนไปแล้วกลัวไม่อยู่อะไรประมาณนี้ครับ วันนี้ก็มีไปหลายที่ครับก็จะมีบ้านแปลกๆมาบ้างนะครับที่เราไม่เคยไปครับ วันนี้เต็มร้อยครับพี่พร้อมลุยงานครับ ปัญหายอดฮิตข้อที่1ลูกค้าจะไม่ค่อยอยู่บ้านเนี่ยเราก็ต้องโทรตามลูกค้าว่าวันนี้สะดวกรับของหรือเปล่าสามารถเอาไว้ตรงไหนได้บ้างฝากใครได้บ้างถ้าสมมติมีเก็บเงินปลายทางใช่ไหมครับเราก็ต้องโทรเช็คกับลูกค้าก่อนครับว่าวันนี้ลูกค้าสะดวกรับของหรือเปล่าครับพอดีผมจะมีพัสดุเก็บเงินปลายทางถ้าสมมติลูกค้าไม่สะดวกรับ แต่สามารถเอาไปส่งได้อย่างเงี้ยเราก็โทรให้ลูกค้าโอนตังมาให้เราก่อนแล้วเราเอาไปให้ที่บ้านเขาอะไรประมาณนี้ครับปัญหายอดฮิตข้อที่2ครับเรื่องเกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับพอเราโทรไปเขาก็นึกว่าเราเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์บ้างอะไรมาเนี้ยก็โดนลูกค้าดุบ้างด่าบ้างว่าโทรมาหลอกสุดท้ายก็ยืนยันว่าผมเป็นตัวจริงครับ ปัญหายอดฮิตข้อที่3ครับคือหมาครับ บ้านไหนที่มีหมาเยอะหมาที่คอยไล่กวดไปรษณีย์อะไรพวกนี้ครับระแวงเลยแล้วขี่ผ่านมันแล้วค่อยๆขี่ครับครับว่ากลัวหมาครับเคยครับเคยเจอหมาของลูกค้ากัดครับ ก็กัดไม่เข้า <laughs> ก็ติดขากางเกงก่อนนะครับลูกค้าก็ตกใจใหญ่เลยหมากัดปัญหายอดฮิตข้อที่4นะครับก็คือกับเกี่ยวกับคนแก่ครับที่ลูกหลานสั่งของมาให้แล้วก็บอกว่าไม่ใช่ของฉันฉันไม่ได้สั่งอะไรประมาณนี้ครับคือเขาส่งของฝากมาให้ส่งของกินอะไรมาให้ประมาณนี้ต่างจังหวัดครับส่งมาให้ญาติคนแก่เขาก็กลัวแล้วว่าเราหลอกดูข่าวเยอะหรืออะไรประมาณนี้ ถ้าวันไหนแดดร้อนๆลุยเลยครับบางทีลูกค้าก็ถามหนูร้อนไหม เดี๋ยวเอาน้ำมาให้นะครับโอ้โหน่าจะดีใจครับเหมือนได้ขึ้นสวรรค์นะครับได้น้ำเย็นถ้าวันที่ฝนตกนะครับไม่รู้จะไปหลบฝนที่ไหนครับก็ไปหลบในบ้านร้างครับบ้านที่ไม่มีคนอยู่ครับเข้าไปหลบมันก็น่ากลัวครับอยู่คนเดียวด้วยไม่มีใครข้างบ้านก็ไม่มีอยู่นิ่งๆครับกลัวก็กลัวเหมือนกันนะแต่ ก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วเราขอแค่เข้ามาหลบฝนครับเจอเหตุการณ์หลายๆอย่างครับอย่างเงี้ยเช่นลูกค้าก็โทรมาน้องช่วยดูบ้านให้พี่หน่อยว่าพี่ปิดประตูให้ยังอะไรประมาณนี้เราก็ต้องวิ่งไปที่บ้านเขาบอกว่าพี่ครับประตูบ้านพี่ปิดแล้วครับโอ้น้องขอบคุณมากอะไรประมาณนี้ครับ ขี่จ่ายงานปกติเนี่ยครับลูกค้าก็โบกบอกว่า นึกว่าวินมอไซค์ครับเขาจะไปปากทางครับผมก็ วินไม่มีอะป้า <laughs> แถวนี้เดี๋ยวผมไปส่งก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปส่งพอดีทางผ่านผมพอดีวันนั้นมันมีลูกค้าครับ แบบยกของอยู่เป็นทีวีอันใหญ่ๆนะครับพอดีคนแก่ด้วยจะยกของเขาก็ยกไม่ไหววันนี้ผมก็ไปส่งบ้านเขาพอดีก็เลยเขาก็เลยเดี๋ยวไอ้หนู มาช่วยป้ายกของหน่อยผมก็ครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมช่วยยกให้ครับไปบางบ้านก็ดีไปถึงเขา ไอ้หนูเข้ามา อาบน้ำก่อนไหมอะไรประมาณนี้เห็นอากาศร้อนๆเนี่ยอาบน้ำก่อนครับครับชวนกินข้าวมากินข้าวก่อนเดี๋ยวจะเป็นโรคกระเพาะอะไรประมาณนี้อาจจะเจอบ้านดีบ้างไม่ดีบ้างครับ <laughs> ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่วันนั้นจะไปเจออะไรครับมันก็สนุกดีมาท้าทายอีกอย่างหนึ่งครับเจอบ้านดีก็ดีครับเจอบ้านไม่ดีครับ แล้วก็ยิ้มเข้าไปครับ ครับวันนี้ส่งของเสร็จแล้วนะครับความสุขของผมนะครับที่ได้ทำหน้าที่บุรุษไปรษณีย์คือความสุขที่ส่งของไปถึงผู้รับถึงของชิ้นนั้นจะไม่มีมูลค่าหรือมีมูลค่าก็ตามเราไปส่งให้เขาเขาก็มีความสุขเราก็มีความสุขครับเราไม่ได้เป็นแค่คนส่งของครับเราเป็นมากกว่าไปรษณีย์ครับ ช่วยเหลือคนครับไปรษณีย์ไทยนะครับก็อยู่คู่กับคนไทยมา140 ปีแล้วนะครับ ก็เหมือนญาติเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับที่อยู่คู่กับ เรา ส่งทั่วไทยไปถึงเธอครับ